สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทูผู้สุคนครับครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธเนาะครับเนาะครับก็ได้ตัวเลขครับ วันที่ วันที่แปดล่ะครับ ได้ตัวเลขของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับกำลังเลี้ยงควายครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ครับ ก็ พอดีพอดีครับโทรศัพท์ก็มาพอดีครับส่งตัวเลขมาให้ของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะครับเก๋ใหญ่เมืองทองเด้อครับเด้อครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ นี่ก็ ส่องเสียงยาพาเลาะล่ะครับกำลังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ครับหยากงัวหยากควายผูกงัวผูกควายพุ่นล่ะครับจังสิเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็บ่ได้ให้มาสองงวดล่ะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามครับ เพิ่นใจดีเพิ่นก็สิส่งมาให้เนาะครับเนาะครับเลขเพิ่นก็ดีดีครับเข้ามาตลอดอยู่ครับ เข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขเกเก๋ใหญ่เมืองทองครับ สำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ หนึ่งแชร์ครับสำหรับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะครับ ครับทางช่องเสียงยาพาเลาะล่ะครับเสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับจำไว้ดีๆกดติดตามไว้พร้อมครับเพื่อสิบ่ได้หลุดเนาะครับเนาะครับบ่ได้หลุดบ่ได้พลาดครับสำหรับตัวเลขครับ ครับเดี๋ยวก็สิลง ผูกงัวผูกควายกันครับก็สิลงตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับเด้อครับบัดนี้ครับ ครับครับติดตามกันไว้ครับ ครับ เดี๋ยวผูกงัวผูกควายกันครับ กำลังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่เนาะครับเนาะบัดนี้ครับ ครับหลังจากเรียบร้อยเนาะครับเนาะสำหรับงัวควายครับ ครับนี่ละ ครับแอดกะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ครับ ครับสำหรับตัวเลข ของเก๋ใหญ่ครับ ใส่ละโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์ของเก๋ใหญ่ก็ ก็งามอยู่ครับเลขของเพิ่นก็มางามอยู่ก็ คือว่าท่านบ่ได้ลงก็สิเสียดายเนาะครับเนาะครับ ฝากให้ เอฟ ซี ครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทางช่องเสียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับ เป็นเลขเล่าครับ วันที่แปดครับเลขเล่าวันที่แปดเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาวันที่แปด ของเก๋ใหญ่ สำหรับตัวเลขเก๋ใหญ่ ใส่แล้วเนาะมาเนี่ย เก๋ใหญ่เมืองทองครับตัวเลขงามๆครับ ครับเอาเห็นแล้วครับ ครับตัวเลขนะครับเนาะครับครับมีความเสี่ยงครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ เอาเลขเก๋ใหญ่กับว่าหลายตัวแล้วครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ คือสิทันอยู่เนาะครับเนาะเหลือเวลาอีกหลายเติบอยู่ดอกครับ ลาวพัฒนา ครับ เลขสวยครับเลขสวย มาซาซาครับ ลาวพัฒนาวันที่แปด ตุลาคม ครับ หกแปดพศ ครับ ครับสำหรับตัวเลขครับเลขวิ่งเลขลูดเจใหญ่ครับ ลูดมาสองตัวชุดนี้ครับ เจ็ดครับ เจ็ด กับสาม ครับมักกะจัดนะครับเด้อครับขัดกับพานครับสำหรับเลขวิ่ง เจ็ดกับสามครับเลขวิน วิน วินไปที่สาม สาม แปด เจ็ด เก้าครับเก้าดีสิบดีเนาะครับเนาะ สามแปดเจ็ดเก้าครับนี่เป็นเลขวินนะครับเด้อครับเอาไปจับวินเอาครับ เก๋ใหญ่จับคู่หกคู่ของเก๋ใหญ่กามี เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดสามสามเจ็ดล่ะครับเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะครับเนาะครับ เจ็ดสาม ครับ สำหรับสามสาม สามหนึ่ง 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 สามสี่ สามสี่ ตัวสุดท้ายเป็นเป่าครับสามสาม สามสามเด้อครับเด้อครับตัวสุดท้ายเนาะครับเนาะครับ สามสามเอาสามตัวครับ สามเจ็ดเจ็ด สาม สามตัวครับ สามเจ็ดเจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ครับเลขสวยครับเลขสวย ก็มีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขเก๋ใหญ่เมืองทองครับ เก๋ใหญ่เมืองทอง ครับเดี๋ยวก็ เก๋ใหญ่ เก๋ใหญ่เมืองทองครับเป็นเลขเล่า เก๋ใหญ่ เมืองทองครับ ครับเจ้าแม่เลขหุ้นพุ่นละครับทางช่องของเพิ่นก็มีครับ เอา ลาวพัฒนาประจำวันที่แปดลูดเจ็ดครับเก่งเจ็ดนะครับเด้อครับเก่งไปที่เจ็ด รองสาม วินของเพิ่น สามแปดเจ็ดเก้าครับเอาไปจับวินครับ สามแปดสามเจ็ด สามเก้าสามเก้ามันออกเมื่อคืนนี่ครับ ครับเจ็ดสามแล้วครับเนาะครับตัวเก่งของเพิ่น ครับเจ็ดสามตัวร่องสามสี่ครับ สามสาม เพิ่นว่ามาเป่าครับ ไก่เคียงเป่าเนาะครับเนาะครับ เป็นเลขหาบของเพิ่นครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นตัวเลขเก๋ใหญ่เมืองทองครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับเอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่แปดตุลาครับ เก๋ใหญ่รูดไปที่เจ็ดกับสามเก่งไปที่เจ็ดเด้อครับเด้อครับ สำหรับเลขวินครับเอาไปวินสามแปดเจ็ดเก้าครับ เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสาม สามหนึ่งสามสี่สามสาม สามเจ็ดสาม สี่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดไหมครับเอาจับหมุนเลนครับ จับไปจับมาเนาะครับเนาะครับตัวเลขมีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ชื่นชอบนะครับ ผู้คัดกับพานเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ อันนี้มาด่วนๆฝ่าวๆเนาะครับเนาะ เป็นเลขด่วนสายตรงจากเจใหญ่ครับ เจใหญ่เมืองทองครับเลขด่วนเลขเฝ้าครับ ครับพึ่งมาตอนกำลัง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่เหรอครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆเฮงๆปังๆสองทุ่มครับสองทุ่มครึ่ง ครับขอขอบพระคุณหลายๆล่ะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนำครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ